สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาเอากาฝากออกจากต้น ไม้นะครับ ขึ้นไป มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ตั้งกล้องไว้ข้างบนนะฮะ แล้วก็มาพากทีหลังนะ วันนี้ไม่ได้เอาไมค์มานะ นี่ครับเป็นกาฝาก ติดกับต้น คอเดียนะฮะ นี่นะครับ เยอะเลยนะ อันนี้ก็มาทำอยู่ สองคน กับแม่บ้านนะครับ ดีลูกน้องก็ให้หยุดไปวันนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ กาฝากเยอะครับแถวนี้ ก็ต้องตัดออก นะครับ มีหลายต้นมากนะ ที่จับสูงๆก็มีผมขึ้นไม่ไหวต้องจ้างคนมาขึ้นนะ ก็ ต้องทำนะฮะต้องเอาออกให้เขา ก็ผมดูแลในนี้ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ หลายหลังนะ แต่อันนี้รับใหม่นะฮะ รับดูแลใหม่ เพิ่งมาทำเดือนแรกนะแต่ต้องมาบุกเบิกแต่ ผมคิดตังค์เขาแล้วแหละ คิดตังค์บุกเบิกนะ <laughs> ก็คือ เขาปล่อยไว้เยอะนะ ระบบน้ำก็มีฮะ ระบบน้ำก็ทำใหม่นะ ที่กันนกก็ทำใหม่นะครับ ก็ต้องทำนะ ทำให้มันเรียบร้อยก็เราก็จะได้ทำงานสะดวกนะครับ ระบบสวนก็โทรมเยอะนะ ต้องตัดแต่งใหม่หมด เดี๋ยวก็ต้องท็อปทราย ปูหญ้าเพิ่มนะ ต้นไม้ก็ตัดออกเยอะเหมือนกันเพราะมันเป็นร่ม มันแน่นเกินไปนะ ตัดแต่งออกเยอะเหมือนกัน ขึ้นไปก็ระวังนะขา จะสั่นๆนะ <laughs> ผมขึ้นมานี่คันนี้ดีนะไม่มีมดแดงนะฮะถ้ามีมดแดงแล้วยุ่งเลย นั่นแหละฮะ แต่ค่อยๆทำไปเราแก่แล้วขึ้นสูงก็ไม่ได้นะ แต่ก็มีสูงมั้งนะผมขึ้นนะ ถ้ามันจำเป็นก็ขึ้นนะ นั่นแหละ อันนี้ต้นคอเดียนะฮะคอเดียสีส้มนะดอกจะเป็นสีส้มนะครับ เดี๋ยวก็จะมีต้น อโศก <coughs> สปันอีกนะ ทางนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะฮะไอ วันนี้ก็ชักร้อนๆนะแต่2 วันที่แล้วหนาวนะฮะ เมื่อเช้านี้หนาว ก็ต้องใส่เสื้อหนาวมา สายๆนี่ร้อนแล้ว นะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งกล้องอยู่บนบ้านเขา <laughs> ดีนะเอาขาตั้งมา แต่ไมค์ไม่มีนะไมค์ ไม่ได้ชาร์จแบต ก็เลยไม่ได้เอามาไม่ค่อยได้ใช้ด้วย มากับแม่บ้านนะ2 คน นะครับอันนี้ลองถ่ายแนวตั้งดูนะ ต้องใช้กรรไกรใหญ่ด้วยกรรไกรเล็กแล้วก็เลื่อยด้วย3 อย่างเลยนะ แต่กิ่งข้างบนนี่ผมต้องเลื่อยออกเลยนะ คือขึ้นตัดไม่ได้แล้วก็เลื่อยออกเลย มันจะมีกิ่งชี้ไปข้างบนนะ นั่นแหละครับ คอมเมนต์ที่ผมตอบช้าก็ขออภัยด้วยนะครับบางวันก็กลับมามืดก็ไม่มีเวลาจะตอบละ พักนี้ก็ลุยงานหนักหน่อย ครับ ลุยงานหนักแล้วก็ เพราะว่าฝนไม่ค่อยตกนะตกมา2 วันก็หายไปแล้ว แล้วหญ้ามันก็ต้องลากสายรดน้ำนะครับ บางทีสปริงเกอร์ก็ไม่ถึงแล้วก็ต้อง <coughs> ลากสายรด บางอันพื้นที่ก็หน้าดินไม่มีแล้วหญ้าก็จะแดงๆไปนะ แล้วก็ต้องลากสายรดนะฮะ รดให้ชุ่มนะ แต่เจ้าไหนท็อปทรายก็ดีไปนะ ก็จะท็อปทรายอีก2-3 หลังนะก็คุยอยู่ ถ้าอยากให้หญ้าสวยก็ ให้สนามหญ้าสวยก็ ต้องลงทุนหน่อยนะ ครับ ลงทุนแบบว่า เอาทรายท็อปให้ชุ่มน้ำเลยเพราะทรายละเอียดเขาจะอมน้ำนะ รดไปวัน2 วันเนี่ยก็ยังไม่แห้งนะ เขาจะอมน้ำดีแล้วก็รากหญ้าเขา ก็จะชุ่มไง รากหญ้าเขาจะชุ่มแล้วก็ คือได้กินน้ำอิ่มอ่ะ แต่ถ้า รากหญ้าตัวไหนลอยนะรดไปปุ๊บมันก็เรารดไปนี่ก็น้ำมันก็ไหลผ่านไปเลย เขากินไม่ทันนะ กินน้ำไม่ทัน เราก็ต้องลด เอาทรายท็อปนะฮะ นะ ลงมาเอาเลื่อยนะ นั่นแหละครับ ก็คือขึ้นขึ้นลงลงนี่ก็เข่าก็ไม่ได้ดีนะ เข่าเราก็ ปักแป๊กปักแป๊กขัดขัดอยู่นะ ไม่เหมือน สมัยรุ่นๆนะ ต้องเลื่อยใช้เลื่อยแหละครับ นั่นแหละ เลื่อยก็ไม่คมนะฮะเลื่อยตอนนี้ไม่คม เลื่อยมันเก่าแล้ว คือไม่มีคลองแล้วนะเลื่อยไปมันจะหนีบ ดึงไม่ได้แล้วหนีบ คือคลองไม่กว้างแล้วไง ถ้าเลื่อยดีต้องควางกว้างๆคลองกว้างๆแล้วก็ จะขับ ขี้เลื่อยออกเยอะนะฮะ คือไอ้แผลเลื่อยแล้วมันจะใหญ่ มันจะไม่หนีบเลื่อยเราก็จะเบาแรงนะ อันนี้คือต้องต้นคอเดียนะคอเดียนะฮะ ดอกสีส้มฮะ กาฝากเต็มต้นเลยนะนี่เลาะออกเยอะแล้วนะฮะ ต้องเลาะออกเยอะๆนะฮะอย่าให้มีบางคนไม่ดูก็จะมีรากนะ ที่เขา นกเขาจะไปไข่นะก็คือไม่อะไรก็ ถ้าลูกตัวนี้กาฝากนี้ลูกจะเหนียวนะ นกจะอึออกมานี่เขาจะติดก้นนะแล้วเขาก็เอาก้นไปถู ถูกับกิ่งไม้แล้วมันก็เกิดนะ
2 ตัว 2 โล
เกิด ก็คือก็งอกตะกิ่งไม้นั่นแหละเขาต้องเรียกกาฝาก
โล70
แล้วนกมันอึไม่ออกจากก้นนะไม่ย้อยลงมาข้างล่างเลยมันติดก้นนะเขาก็เอาก้นถูกับกิ่งไม้ <laughs> ก็เลยกลายเป็นกาฝากไง
ตัวเดียว
อ้าวลงแล้วลงแล้ว ลงไหม
ไปรับเขามาไอ้ลูกยา เอาด้วยไหม
ครับ
ตาม
จะยากหน่อยนะ
ตาม
เลื่อยไม่ดี
ไอ้ถั่วเนี่ย
เลื่อยดีๆก็ไม่ได้เอามาวันนี้
ไม่มา
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ไปต่อไปต่อ อ้าวลงแล้ว กิ่งไหนอีกทีนี้ ไม่มีแล้ว <laughs> ต้องดูตามกิ่งเล็กๆน้อยๆดีๆนะมันจะมีอยู่งอกออกมานิดเดียว ก็ต้องตัดทิ้งเลยนะฮะไม่ให้โต ต้องดูดีๆฮะ กาฝากนี่ร้ายนะ ถ้าปล่อยไว้แล้วกินไปกินไปกินมาก็ ต้นจริงก็จะตายไปนะ แล้วเจ้ากาฝากก็จะยึดเลยยึดลำต้นเลย คือรากเขาจะ
ผมตัดลงมานะ
พับขากล้องกันนะฮะ
เยอะนะ
นี่แหละครับกาฝากนี
ใจมากเลย่
ตัวลายเลยนะ
ก็ฝากทั้งนั้นเลยนะ ต้องตัดลงมานะครับ
นี่คอเดียนะกิ่งตัดกิ่งยอดออกมาเลย
จะเป็นอย่างนี้เขาจะเกาะต้นไม้
นี่ครับนี่ปั้นหนึ่ง
นะครับเขาจะกินไปเลย
เขาจะจับเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยนะฮะ ยึดเลย
เดี๋ยวต้นไม้จะตายก็จะมีแต่กาฝากแล้วทีนี้
แล้วกิ่งไอ้นี่ก็จะตายไป
หมดแล้วนะครับต้นนี้
แล้วเขาจะยึดลามลงไปลามลงไปเรื่อย
เหลือต้นอโศกนะกาฝาก
รากเขาจะลามตามต้นลงมาเลยนะ
นี่ก็ตัดแต่งมาละ อย่างอนุ
คือดูดอาหารแย่งอาหารหมดอ่ะ
หนีบลงมา กระจายไปทั่วไม่มีถ้าทีแรกไม่จัดการ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสวัสดีครับ